ไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามครับ กรมชลประทานนะครับ ปัจฉิมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านท่าสองคอนจังหวัดมหาสารคาม เพิ่มพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ช่วยเหลือ สามสิบ สถานีสูบน้ำนะครับด้วยไฟฟ้า สองฝั่งลำน้ำชีกว่า สี่หมื่นสี่พัน ไร่ครับ ขอไปครับ สี่หมื่นสี่ร้อย ไร่ ที่ห้องประชุมอบต.ท่าสองคอน นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านท่าสองคอนภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับน้ำในลำน้ำชี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปผลการศึกษาความเหมาะสมผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาตรการป้องกันแก้ไขและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยให้มีผู้เสียโดยให้มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้รับทราบพร้อมรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะโดยมีประชาชนในพื้นที่โครงการผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการภาคประชาชนสถานศึกษาและสื่อมวลชนเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
สำหรับความเป็นมาของโครงการสืบเนื่องจากปัจจุบันค่ะพื้นที่ตลอดสองฝั่งลำน้ำชีตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิถึงจังหวัดอุบลราชธานีมักจะประสบปัญหาอุทกภัยแล้งและขาดแคลนน้ำสำหรับการใช้ในกิจกรรมต่างๆของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นประจำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมชลประทานจึงได้ดำเนินงานโครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับลำน้ำชีเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำรวมถึงเป็นการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งให้มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาการอุปโภคบริโภคการเกษตรการท่องเที่ยวและกิจกรรมการใช้น้ำอื่นๆในพื้นที่ค่ะ